สวัสดีค่ะ
คะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เอ่อหม่อมแม่มีเมนูอะไรจะแนะนำบ้างคะ
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวกุ้ง กุ้งที่จะใส่แบบสับปะรดเข้าไปด้วย มันจะเพิ่มความฉ่ำหวานละมุน อมเปรี้ยวอมหวาน เซ็กซี่เย้ายวน
ประทานโทษนะคะชิมหรือยัง
ขอบคุณนะ ชิมแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค โอเคค่ะ
และเราจะเสิร์ฟนะคะ เรียงคิวนะคะ ความสวยนะคะบารมีความสวยซ่านะคะ
มันพี่
เพราะว่ากุ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเขาเรียกว่าความแซ่บซ่านเร้าใจนะคะ
อืมอร่อยหอม
โดยใช่โดยโดยเฉพาะเนี่ยเมนูของประเทศไทยก็คือต้มยำกุ้งความแซ่บซ่านเปรี้ยวซ่าของหญิงไทยนะคะ
ว้าว
รวมกับบรรยากาศแล้วเนี่ย
ต้มยำกุ้งใส่สับปะรด
คุณรัชนีรับ
ส่วนอันดับสองรองนางงามจักรวาลนะคะ
ค่ะ
คุณรัชนีค่ะ
มิสแกรนด์ค่ะ
มิสแกรน
อ่า
มิสแกรน
ค่ะ
สมุทรปราการ
อันนี้คือความแซ่บของ
มิสแกรนแปดริ้ว
แปดริ้วค่ะ
แปดริ้ว
นะคะนี่ก็คือ
แล้วก็มิสแกรนร้อยเอ็ด
นะความแซ่บซ่านของกุ้งและมันกุ้งเนี่ยนะคะ ไปผสมผสานกับความหวานเปรี้ยวอมหวานเซ็กซี่นะคะ แนบเนื้อสนิทกายของสับปะรดนะคะนะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้บทอัศจรรย์ในอาหารเหรอคะ คุณ
ทำให้เรามีความแซ่บซ่านเสียวซ่านตลอดเวลาเราเรากินนะคะ แล้วส่วนมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมนะคะ ต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่นะคะ
ดิฉันรู้จักแต่เอ่อกาบเหชุมเครื่องคาวหวานนะคะ
ก็ใช่ค่ะ
แต่บทอัศจรรย์ในอาหารดิฉันยังไม่เคยได้ยิน <laughs> ได้ฟังมา
คือหอมอะมันไม่ขึ้น แต่เรารู้สึกว่ามันมีความแบบว่า เย็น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 ๆเปรี้ยวๆหวานๆอยู่จริงๆขึ้นมาเลย
ค่ะ
อ่อนๆเข้ามาแบบรสแบบว่า เหมือนน้ำส้มสายชูอะแต่จริงๆแล้วกลับค้นพบว่ามันเป็นสับปะรดนะคะ
โอเค
อืมก็คือ เปรี้ยวแบบไม่มาก เปรี้ยวอมหวาน สำหรับคนไม่กินเปรี้ยวก็จะบอกว่าเปรี้ยว แต่สำหรับคนที่กินเปรี้ยวบอกว่า ก็กินได้ รสชาติจะอ่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ไฟแบบ
อืม
ตุ๋นเขาตุ๋นนะคะมันจะทำให้รสชาติมันจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็สามารถจะบีบมะนาวทีได้ทีหลัง
อืม
แต่ไม่ต้องแล้วเพราะว่าสับปะรด
เดี๋ยวต้องลองก่อน
สับปะรดจะทำให้เปรี้ยวไปแล้ว ก็คือยิ่งเราใช้ไฟมากเท่าไหร่เร่งเข้าไปเร่งเร่งเครื่องไปเหมือนเร่ง
อืมอร่อย อร่อย
เร่งเครื่องไป เร่งเครื่องไปความเซ็กซี่ของมันอยู่ที่ว่า เดี๋ยวสับปะรดจะคายความเปรี้ยวอมหวานเข้ามาอีกนะคะ แต่ว่าที่เรามันเพิ่งปรุงมันก็เลยแบบว่ามีความยังไม่ได้ เปรี้ยวเข้มเท่าไหร่นะคะ ต้องรอนิดนึงนะคะเป็นความเซ็กซี่ของผู้หญิงที่ค่อยปล่อยออกมาทีเล็กน้อย
โอเค
มันเร่งเครื่องค่อยๆเร่งเครื่อง
ตอนนี้เราให้ ตอนนี้เราให้เอ่อแม่นางสิริโภชนาได้ได้ชิมอาหารกันก่อนนะคะ
ไม่รู้บทอะไรเหรอคะ
ขอบคุณขอบคุณคุณคุณสิริโภชนานะคะ
น่าเร่งเครื่องค่ะ
โอเคค่ะ
อืม อืม
นี่สปอนเซอร์ของเรานะคะ
เร่งเร่ง บรรยายบทอัศจรรย์
คุณน้อง แล้วก็คุณรัชนี
อัศจรรย์อาหารอ่ะ อืม
คุณรัชนีกร
หาอันนี้ยังให้ยังไม่ได้เลยหาสัญญาณ
คนนี้โสดนะคะ โสด
โสดทุกคนนะคะ
พี่พี่สาวดิฉันเอง
เดี๋ยว มีใครในโต๊ะนี้ที่ไม่โสดไหมเนี่ย
โสดทุกคนนะคะ